ไม่กินของดิบ ทางอีสานในตอนนั้น ความรู้ทางโภชนาการ ยังไม่ค่อยเจริญนัก ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงชอบกินอาหารสุกๆดิบๆแม้คุณตาของท่านก็เช่นกัน ดังนั้นด้วยความรักของคุณตาที่มีต่อหลาน เมื่อได้อะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็อยากจะให้หลานได้ลองกินดูบ้าง แต่สำหรับเด็กชายบัวนั้น เป็นมาแต่เล็กแต่น้อยแล้วคือ จะไม่ยอมกินอาหารสุกๆดิบๆเลย แม้พวกปลาร้าอย่างนี้หากยังดิบอยู่ ก็จะไม่ยอมเอาเข้าปากโดยเด็ดขาด ด้วยเหตุผลว่ามันคาว คราวหนึ่ง คุณตาไปได้นกเขามา จึงเอามาทำลาบ ในใจคิดอยากให้หลานได้ลองกินดู อีกทั้งอยากทดสอบดูว่า หลานคนนี้จะไม่ยอมกินของดิบจริงๆหรือ เพราะก็เห็นเด็กคนอื่น รวมทั้งพี่ๆน้องๆก็กินกันได้เป็นปกติ ไม่เห็นมีใครบ่นว่าเหม็นคาวแต่อย่างใดเลย การทดสอบหาความจริงของคุณตาจึงเริ่มขึ้น หลังจากทำลาบนกเขาเสร็จแล้วจึงยกออกมาวาง และ หลานก็คงจะมองสีสัน และลักษณะดูแปลกตาไป จึงยกขึ้นมาดมแล้ว ถามคุณตาอย่างไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่นัก ว่า มันสุกแล้วจริงเหรอ คุณตาไม่ได้หลอกค่อยเหรอ ค่อยหมายถึงผม ไม่ได้หลอกหรอก ตาไม่โกหกลูกหรอก กินเถอะลูก ตาทำให้สุกแล้ว ความที่หวังดี ทั้งก็อยากทดสอบดูว่าหลานคนนี้ จะไม่ยอมกินจริงๆหรือ ทำไม มันจะแปลกกว่าพี่น้องคนอื่นๆนักเล่า หลานไม่แน่ใจ จึงถามย้ำเข้าไปอีกว่าไม่หลอกจริงๆเหรอ ไม่หลอกหรอก แต่แท้ที่จริงแล้วคุณตาหลอกหลานเสียเต็มประตู คุณตายืนยันเช่นนั้น หลานก็เลยเอาข้าวเหนียวปั้นเป็นคำน้อยๆ แล้วจิ้มลาบนกใส่ปาก จากนั้นก็เคี้ยวไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็อมไว้ ไม่ยอมกลืนแต่อย่างใด แค่อมไว้เท่านั้น แล้วก็จ้ำคำที่สอง ก็ทำในลักษณะเดิมอีก คือ พอเอาใส่ปากแล้วเคี้ยวอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ไม่ยอมกลืน ยังคงอมไว้เหมือนเดิม เหตุการณ์ในตอนนี้คุณตาแอบสังเกตเห็นโดยตลอด พอคำที่สามเท่านั้น คราวนี้หลานอาเจียนแทบเป็นแทบตาย ชนิดในท้องมีอะไรเท่าไหร่ ก็เอาออกมาหมดเกลี้ยงเลย ถึงตอนนี้คุณตาเห็นท่าไม่ดีเสียแล้วจึงรีบเข้าไปลูบหลัง พร้อมพูดปลอบขวัญหลานด้วยความสงสารเป็นที่สุดว่า โอ้ลูกเอ๋ย ตาหลอกลูกจริงๆนั่นแหละ ตาขอโทษนะ ตาอยากทดสอบดูลูกว่าลูกเป็นยังไง บางที พอตาหลอกให้กินก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไป ลูกก็คงจะกินเป็นเหมือนคนอื่นๆเขา หลานตอบว่าก็ค่อยบอกแล้วว่ามันคาว มันกินไม่ได้จริงๆ ภายหลังมาน้องๆของท่าน ได้กล่าวย้อนอดีตถึงคุณตาในตอนนั้นว่า คุณตาเลยไม่เป็นอันหลับอันนอนสงสารหลาน เห็นหลานกินข้าวไม่ได้ จึงคอยเที่ยวลุกไปดูหลานอยู่ตลอด เที่ยวหาฝ้ายมาผูกแขนให้หลาน ทั้งปลอบขวัญทั้งเป่าหัวให้หลาน อยู่อย่างนั้นตลอดคืนเลยก็ว่าได้ เรียกว่ามีวิชาอะไร ก็จะขุดจะลากออกมาใช้ให้หมดสิ้น เพราะอยากให้หลานหายโดยเร็ว ในเรื่องนี้ แม้เมื่อท่านโตขึ้นแล้วก็ตาม หากเห็นน้องๆพากันกินของดิบ ท่านก็มักจะดุเอาบ้างเหมือนกัน เช่นคราวหนึ่ง น้องกำลังกินส้มตำผสมกุ้งสดๆกันอยู่ ท่านเห็นเข้าก็เลยดุเอาว่า เอาไปทำให้สุกเสียก่อน น้องตอบว่าโอ้ย แค่กุ้งดิบมันไม่มีเลือดมียาง มันไม่คาวหรอกจะเป็นอะไรไป ท่านก็ยังยืนยันตามเดิม เหมือนเมื่อตอนยังเล็กว่า มันคาว